แม่งเอาเปรียบเขารังแกเขาไปทั่วโลกมึงอย่าไปบอกเขาเลยว่ามึงเป็นคนไทยนะกูอาย คนขนาดประเทศไทยเองแผ่นดินพ่อแผ่นดินแม่มึงไอ้กันยังเอาเปรียบเลย มึงไปรับใช้ไอ้กันมึงไม่อายเขาบ้างหรือมึง
SRT1, are y'all ready? Vegan.
สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD คือ วันนี้เป็นวันเสาร์ จ่าไม่ทำงานวันนี้ เลยพามาดูข้างนอกมาถ่ายคลิปข้างนอกนี่คือหน้าบ้านจ่า นะครับ วันนี้ไม่รู้จะทำอะไร ไม่รู้จะมาทำคลิปอะไรก็เลยถือโอกาสว่า อีกไม่กี่ร้อยคน ช่องของจ่าก็จะถึง 80,000 subscriber อยากให้เวลากับ คอมเมนต์ของช่อง YouTube นะครับ ถ้าใครติดตามจ่าก็จะเห็นได้ว่า จ่าตอบทุกคอมเมนต์ ไม่ว่าจะดี ไม่ว่าไม่ดี หรือไม่ว่าจะมากวนหรือมาด้วยความรักจ่าก็ตอบทุกคอมเมนต์ วันนี้ก็เลยถือว่า ฤกษ์งามยามดี อากาศดีพระอาทิตย์แดดอ่อนๆวันนี้จ่าก็จะมาขออ่านคอมเมนต์แล้วกัน ลองมาดูกันครับว่ามีคอมเมนต์อะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ อันนี้จากคุณสุพจน์นะครับว่าจ่าครับทหารอาชีพกับอาชีพทหาร ต่างกันหรือเปล่าครับแล้วต่างกันยังไงครับอยากรู้ครับ คุณสุพจน์ครับจ่าได้ทำคลิปอธิบายคร่าวๆนะครับ เรียบร้อยแล้วเกี่ยวกับทหาร ทหารรับจ้าง กับอาชีพทหาร ลองเข้าไปดูครับจะ เดี๋ยวอาจจะหายสงสัยได้เนาะ จะรบจะยิงไม่ต้องคอยรายงานเบื้องบนไม่ต้องมารอคำสั่งลุยได้ทันทีเขารบ กัน รบพร้อมทหารจริงอยู่แล้วไม่พอมีฮอมีรถของตัวเองอีก อันนี้ไอ้เบิ้มนะครับไอ้เบิ้มเป็นคนพิมพ์บอกนะครับสรุปแล้วไอ้เบิ้มอาจจะตอบโจทย์คุณสุพจน์เลยก็ได้นะ สุดยอดอันนี้ นี่ จากคุณเกิดมาเพื่อสังคม คอมเมนต์ในคลิปจ่าโอพาบุกมัธยมอเมริกาเพื่อเข้าไปดูรอดอทหารอเมริกันระดับมัธยม พี่แกได้พิมพ์มาว่าอนาคตรอดอในประเทศไทยจะลดลงเพราะว่าการรับสมัครชายไทยที่อนาคต อยากเป็นทหารอาชีพจริงต้องผ่านการเกณฑ์ผ่านอัตราการรับจะเยอะกว่าพลเรือนเรียกง่ายๆว่าคัดคนที่อยากเป็นจริงๆส่วนรอดอที่ไทยก็เรียกง่ายๆว่าเช็คชื่อตัดผมกินขนมกลับบ้าน จ่าไม่ขออ่าน ต่อนะ เดี๋ยวอ่านต่อแล้วเดี๋ยวยาวครับ เข้าไปอ่านในคอมเมนต์เองแล้วกันครับ <laughs> ตาย ทหารหญิงอันนี้ค่ะนี่จากคุณนักรบป่าภูเขานะครับทหารหญิงฝรั่งอย่างเท่มีแต่ใหญ่ๆ <laughs> อาบูมานี่ บูมาลูกมานี่มานี่มานี่อย่าไปไกลลูก นี่คุณมนฤดีขุนทองนะครับ เพิ่งเจอเลยค่ะอ้างเป็นทหารในกองทัพสหรัฐอเมริกาทำภารกิจเพื่อสันติภาพอยู่ที่ซีเรียมีลูก4 ขวบอยู่ที่เท็กซัสเมียตายไป4 ปีแล้วส่วนพ่อแม่ตัวเองเสียด้วยอุบัติเหตุตอน10 ขวบน่าสงสารสุดๆอันนี้คุณมนฤดีมาคอมเมนต์ในทำไมสแกมเมอร์ชอบปลอมเป็นทหารอเมริกัน ผมเชื่อว่าหลังจากที่คุณมนฤดีดูคลิปจากก็คงจะรู้นะครับว่ามันเป็นสแกมเมอร์เพราะฉะนั้นอย่าไปให้ค่ามันครับ คุณไทเกอร์พิมพ์มาว่าพี่โอครับปากินของกินเมืองในอเมริกาได้ก่อครับอี ได้กะมันตึงได้อ่ะ เดี๋ยวไปซ่อหาของกินลำๆให้เลยเนาะ โอ้โห อันนี้คุณชวาลาโอคาโนนะครับบอกแกพี่แกพิมพ์มาว่าสวัสดีค่ะจ่าโอขออนุญาตแนะนำตัวชื่อชลาวาหรือชาค่ะได้ดูคลิปจ่ามาพักใหญ่แล้วค่ะขออนุญาตสอบถามค่ะคือชาพาลูกชายมาอยู่ที่อเมริกาได้4 ปีแล้วลูกชายอยากจะไปจอยทหารชาเลยอยากได้คำแนะนำจากจ่าโอค่ะขอบคุณค่ะ 425-395-5066 โทรมานะครับยังไงเดี๋ยวจ่าให้คำแนะนำแน่เลยครับว่าให้คำแนะนำที่ดีเลยครับว่ากองทัพไหน เหมาะกับน้องที่สุดเนาะโอ้สุดยอดสุดยอด อันนี้คุณอัครพลสรุปพี่พูดภาษาอะไรครับ อันนี้ก็ไม่เข้าใจสงสัยคงจะมากวนหรือเปล่าไม่รู้นะเหมือนแบบ ก็พูดภาษาไทยแล้วจะถามทำไมว่า พูดภาษาอะไร เหมือนแบบ พูดภาษาไทยแล้วทำไมไปเป็นทหารอเมริกันอะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่รู้จ่าตีความหมายถูกหรือเปล่านะครับ โอ้คอมเมนต์เยอะมากขอบอกเลยครับจ่าตอบทุกคอมเมนต์ โอ้ อันนี้คุณ CKPFC ครับจ่าชอบคลิปเสมอครับโอ้โหขอบคุณมากเลยครับผม โอ้สุดยอดสุดยอด อันนี้จากคุณปันนีนะครับบอกว่าเก่งจังค่ะ คนใต้ดูบ่อยมากค่ะ from สงขลาค่ะอยากทราบว่าตอนนี้มีทหารอเมริกันยังอยู่ในประเทศซีเรียไหมคะเจอสแกมเมอร์หลายคนค่ะขอบคุณมากนะคะได้ความรู้มากเลยค่ะ อันนี้ถ้ามาจากซีเรียนะปลอมครับอย่าไปเชื่ออย่าไปให้ค่าครับผม โอ้โห ไหนดูซิ โหมีแต่คลิปสแกมเมอร์ทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับอย่าไปให้ค่าคนสแกมไอ้พวกสแกมเมอร์ โอ้ อันนี้คลิปจาก คลิป จ่าโออะไรคือทหารรับจ้างในอเมริกามีพี่รีเจนนะครับแกพิมพ์มาว่า ไม่มีความภาคภูมิใจหรือความเสียสละเลยแค่คนรับใช้ไอ้กันสหรัฐ แม่งเอาเปรียบเขาลังแกเขาไปทั่วโลกมึงอย่าไปบอกเขาเลยว่ามึงเป็นคนไทยนะกูอาย คนขนาดประเทศไทยเองแผ่นดินพ่อแผ่นดินแม่มึงไอ้กันยังเอาเปรียบเลย มึงไปรับใช้ไอ้กันมึงไม่อายเขาบ้างเหรือมึง ยังคิดว่ามึงเก่งมึงเท่อีก พวกไอ้กันเองมึงก็ดูมึงแค่หมารับใช้ มึงแค่นั้นแหละกูดูแล้วแม่งทุเลศ โอ้ยสาธุพี่รีเจนครับ โอ้ สุดยอดพี่สุดยอดสุดยอดเคารพครับเคารพครับไม่เป็นไรครับผมเข้าใจครับ มาบ่อยๆนะพี่รีเจนเนี่ย คอมเมนต์แบบนี้ชอบ โอ้โห <laughs> โอเคอย่างที่จ่าบอกไปจ่าตอบทุกคอมเมนต์จ่าให้คุณค่านะครับว่าคอมเมนต์ดีไม่ดีอย่างกับพี่รีเจน อาจจะคอมเมนต์รู้สึกท่านนี้มาหลายครั้งละแต่อย่างที่จ่าบอกชอบมาบ่อยๆครับ <laughs> เพิ่มอรรถรสในช่องดีคือจ่าเขาบอกแบบนี้ ยังพูดคำเดิมเหมือนเดิม ตรงที่ว่าอ้าวหมาจ่าเป็นอะไรเนี่ยมานี่ คงมีอคติเพราะจ่าเป็นทหารอเมริกัน แต่ถ้าเรามามองกับการรักชาติเหมือนที่พี่รีเจนเขาพูดนะว่ารับใช้ไอ้กงไอ้กันอย่างงู้นอย่างนี้ เป็นไรลูกเห็นจบเลยนะ คือสรุปง่ายๆครับ ถ้ามีอคติแบบนี้นะครับ มันไม่ใช่เฉพาะแค่จ่าหรอก หรือว่าจ่าเป็นทหารมันเป็นคนไทยที่ออกมาทำงานนอก ประเทศไทยหมดเลย จริง คนไทยที่ไปทำงานญี่ปุ่น คนไทยที่ไปทำงานอังกฤษ คนไทยที่ไปทำงานอเมริกา คนไทยที่ไปทำงานที่อื่น คนพวกนั้นก็ทรยศชาติเหมือนกันครับ ไม่จำเป็นต้องจะเป็นเฉพาะจ่าหรอก โอ้ย ไม่รู้จะมาเจาะจงจ่าทำไม ก็จริงไหมล่ะ นะ เปิดใจให้กว้างครับ และถ้าจะอคติกับจ่า อย่าอคติแค่จ่าคนเดียว คนไทย ที่มาทำงานนอก ประเทศไทยอะเยอะแยะเลย ไม่งั้นพวกนั้นก็เข้าข่ายทรยศประเทศชาติไทยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่าเจาะจงจ่าคนเดียว พวกนั้นเขาก็เป็นไส้ศึกเหมือนกัน ไปทำงานนอกประเทศไง ไปเป็นรับใช้ให้กับประเทศนั้นๆ คิด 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 โอ้โห นะ อย่าเลย เพราะฉะนั้นจ่าไม่ตอบอะไรไปมากกว่านี้ละ ทิ้งไว้แค่นี้ก็พอละ ถ้าจะให้มันแฟร์ๆไง มันก็ต้องเป็น คนไทยที่ไปทำงานนอกประเทศด้วย ทั้งไปทำงานเกาหลีเป็นขี้ข้าเกาหลีไง คนไทยที่มาทำงานในอเมริกา เป็นขี้ข้าอเมริกาไง เนาะ คิดได้ <laughs> โอเคครับ วันนี้จ่าก็หยิบยกคลิปคอมเมนต์ต่างๆ ที่คอมเมนต์ในคลิปจ่ายังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ ว่า ช่องนี้จะคุยเกี่ยวกับเรื่องทหารเรื่องมุมมองเรื่องต่างๆ พามาดูชีวิตทหารอเมริกัน เชื้อสายไทยเขาทำอะไรกันยังไงบ้าง แล้ว จ่าตอบทุกคอมเมนต์ครับ ทุกคอมเมนต์มีความหมาย จ่าให้คุณค่ากับคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์ไม่เชื่อลองเข้าไปดูได้เลยครับนะใครตอบอะไรมาพิมพ์อะไรมาจ่าตอบนะ เพราะว่าพอนอของจ่าไม่มี FC นะพอนอของจ่าเสียสละเวลามาคอมเมนต์ไม่ว่าจะคิดถึงคอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ไม่ดีจ่าให้คุณค่าหมดเพราะว่าคุณเสียสละเวลามาพิมพ์มาหาจ่าจ่าก็จะให้คุณค่ากับนั้นกับคอมเมนต์นั้นๆนะครับยังไงวันนี้จ่าขอตัวไปก่อนแล้วยังไงเดี๋ยวเชิญชม กับคลิป ปลายเดือนนี้จ่าจะไปทำคลิปที่ นิวยอร์กแล้วก็ฟิลาเดลเฟีย ถ้ามีเวลาก็อาจจะไปวอชิงตันดีซีแล้วก็บอสตันด้วยนะครับจะไปเยี่ยมคุณแม่ยังไงเดี๋ยวจะเก็บคลิปสวยๆงามๆเหมาะๆมาฝากให้พ่อแม่พี่น้องกู้คนเนาะยังไงวันนี้จ่าขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม